สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนนะคะ ในเดือนมิถุนายน 2564 นี้ค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม ถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะคะแล้วก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของชาวราศีเมถุนด้วยนะคะ ก็ขอ Happy Birthday นะคะ ขอให้ชาวราศีเมถุนนะคะ มีแต่ความสุขความสมหวังนะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายนะคะ การทำนาย เราจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงแรกนะคะ เราจะเป็นการทำนายเกี่ยวกับเรื่องบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนที่เป็นคนโสดนะคะ หรือว่ามีคนที่คบที่คุยอยู่แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงที่2จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีแฟนแล้ว แล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่อยู่กันเป็นครอบครัวหรือว่าแต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดก่อนเลยนะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์เดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ คุณได้ไพ่ The Chariot ค่ะ ตามมาด้วยไพ่8เหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ The Magician ค่ะ คนโสดเดือนนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเอาเวลาไปทุ่มเทกับ การทำงานการหาเงินมากกว่านะคะ ไม่ได้แบบว่ามาสนใจที่จะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ คุณค่อนข้างที่จะเอาเวลาที่จะไปคิดทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าใช้เวลานะคะสำหรับการเดินทางนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะค่ะ แต่ถ้าใครที่มีคนคุยน่าจะเป็นคนที่คุยแบบออนไลน์นะคะ คุยทางไกลนะคะ แล้วก็ น่าจะเป็นคนที่ เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างครบนะคะ การงานดีนะคะ โปรไฟล์สูงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำสำหรับคนโสดกันนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่ราชินีถือดาบนะคะ ราชินีถือดาบก็จะเป็นไพ่แบบว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะ ค่อนข้างที่จะ รับกับปัญหาได้ดีนะคะ มีการเตรียมพร้อมนะคะ ในการรับมือกับปัญหา แต่ถ้าเป็นไพ่คำแนะนำนะคะ ต้องบอกว่าคุณอย่าเหมือนแบบสร้างกำแพงให้ตัวเองมากเกินไปกับความสัมพันธ์ที่จะเข้ามานะคะ บางทีคุณเหมือนแบบ ปิดโอกาสตัวเองหรือว่าค่อนข้างที่จะ ระวังไว้ก่อนนะค่อนข้างที่จะคิดไปในแง่ที่แบบระวังไว้ก่อนกลัวเจ็บหรือว่ากลัวเขาจะเข้ามาทำให้คุณต้องเสียใจนะคะ คุณก็เลยเหมือนค่อนข้างที่จะสร้างกำแพงไม่ให้ใครเนี่ยเข้ามาคบมาติดต่อมาคุยหรือว่าจะชอบใครง่ายๆนะคะ ยังไงก็ผ่อนคลายนะคะ ค่อยๆดูนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ จบคำทำนายสำหรับคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ คนที่มีแฟนแล้วเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ คนมีแฟนเดือนนี้ได้ไพ่2ดาบนะคะ ตามมาด้วยไพ่6ดาบค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่5ไม้เท้านะคะ เป็นอะไรเอ่ยนะคะ คนมีแฟนทะเลาะกันหรือเปล่านะคะ งอนหรือเปล่านะคะ มีปากเสียงนะคะ ระวังการพูดจารุนแรงนะคะ ไพ่5ไม้เท้าขึ้นมาต้องเตือนไว้ก่อนเลยนะคะ ระวังที่จะทะเลาะกันนะคะ พอทะเลาะกันเสร็จแล้วเนี่ย บางครั้งอะค่ะ ไอ้การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเนาะ มันอาจจะมีผลกระทบนะคะ เพราะว่าพอทะเลาะกันแล้วอะ อาจจะทำให้คุณตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะคะ ตอนนี้นะคะ เดือนนี้คำตอบที่คิดว่าอยากได้นะคะ ยังไม่ได้นะคะ ต้องรอไปก่อนนะคะ เดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่เหมาะสมสำหรับการตัดสินใจหรือการเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่แปลกนะคะ ที่คุณจะรู้สึกสับสนว่าทำไมยังเลือกไม่ได้อะไรแบบนี้ หรือว่า ตัดสินใจบางเรื่องไม่ได้นะคะ ก็พานอาจจะหงุดหงิดแล้วก็มีปากเสียงกันค่อนข้างรุนแรงนะคะ ยังไงเดือนนี้ให้ระมัดระวังคำพูดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูให้คำแนะนำกันนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนที่มีแฟนแล้วนะคะ ว่าไพ่จะแนะนำอะไรนะคะ คุณได้ไพ่5ดาบนะคะ5ดาบมันเป็นไพ่ที่แบบของคนที่รู้สึก เหมือนน้อยใจนะคะว่าเราสู้อยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยนะคะ บางครั้งนะคะ คำตอบบางสิ่งบางอย่างหรือทางเลือกบางอย่างนะคะคุณจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย บางอย่างมันไม่มีใครที่จะเข้าไปตัดสินใจแทนคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องดูดีๆกับทางเลือกหรือว่าการที่คุณคิดว่าคนอื่นหันหลังให้แบบไม่ช่วยอะไรแบบเนี้ยหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวนะคะบางทีมันอาจจะเป็นความรู้สึกของคุณเองก็ได้นะคะค่อยๆลองเปิดใจแล้วก็ดูนะคะ ว่า มันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือมันเป็นเพราะความรู้สึกของเรานะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะสำหรับคนที่มีแฟนนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะอยู่กันเป็นครอบครัวแต่งงานแล้วเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่ราชาถือถ้วยนะคะ ตามมาด้วยไพ่เดอะมูนค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่สองไม้เท้านะคะ เดือนนี้นะคะคนที่เข้ามามีอิทธิพลกับ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็คือ เป็นผู้ใหญ่ชาวธาตุน้ำนะคะชาวธาตุน้ำก็คือจะมีลักษณะที่เป็นคนใจดีแล้วก็ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ดีหรือว่าค่อนข้างที่จะแบบ ดูใจเย็นนะคะค่ะ จะเข้ามา มีอิทธิพลนะคะกับคุณในช่วงนี้หรืออาจจะเป็นคู่ของคุณหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะที่เดือนนี้ค่อนข้างลักษณะจะใจเย็นนะคะ ค่ะ แล้วก็มีไพ่ The Moon ขึ้นด้วยนะคะรู้สึกว่าบรรยากาศบางสิ่งบางอย่างมันทำให้คุณระแวงสงสัยเลยแหละเพราะว่าเหมือนคุณถามอะไรเขาเนี่ยเขาก็ไม่ตอบคุณได้ชัดเจนนะคะหรือบางเรื่องที่คุณอยากรู้อะค่ะมันก็ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนที่ไม่เหมาะกับการตัดสินใจนะคะอะไรเลยนะเพราะว่าหรือว่า ความระแวงสงสัยนะคะ แต่ก็ถือว่าดีนะคะซึ่งคุณอาจจะยังไม่ได้เอามาเป็นปัญหาแต่เพียงแต่มีความรู้สึกว่าลึกๆว่ามันค่อนข้างที่จะมีความลับกับคุณนะคะ แล้วก็ได้ไพ่2ไม้เท้าด้วยนะคะ เดือนนี้คุณอาจจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนย้ายบ้านนะคะ บางคนย้ายที่อยู่หรือว่าเปลี่ยนงานนะคะ หรือว่าเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ที่ยังไม่รู้ หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้เริ่มย้ายเดือนนี้นะคะ อาจจะมีแพลนหรือว่าวางแผนที่จะ ย้ายงานหรือว่าย้ายที่อยู่นะคะ ก็เป็นได้นะคะ หรือว่าวางแผนที่จะเข้าไปทำกิจกรรมนะคะ หรือว่าการงานบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณเองไม่คุ้นเคยทำให้คุณจะต้องศึกษาอย่างมากนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่าเดือนนี้ไพ่จะแนะนำอะไรนะคะ เดือนนี้นะคะได้ไพ่2เหรียญนะคะ ค่ะไพ่2เหรียญนะคะ ก็จะเป็นไพ่ของ การตัดสินใจหรือว่าสถานการณ์ที่กลับไปกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ บางอย่างนะคะ บางอย่างมันอาจจะไม่เป็นไปดังที่คุณคิดนะคะ บางอย่างที่คิดว่าทำเสร็จแล้วนะคะ ตัดสินใจไปแล้วผ่านไปแล้ว แต่กลับต้องมาวนกับสถานการณ์เดิมๆนะคะ คุณอาจจะเบื่อนะคะ แต่ว่าให้ หรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าการตัดสินใจที่มันไม่ก้าวหน้านะคะ เหมือนว่าตัดสินใจไม่ได้ เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ให้คุณค่อยๆมองนะคะ แล้วก็หาทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ เรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว หรือว่าการแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้ามันยังรู้สึกว่า เหมือนอย่างตรงเนี้ยนะคะ The Moon นะคะ ข้อมูลมันไม่พอทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้นะคะทำให้มันไม่ก้าวหน้าไปสักที หรือว่าสถานการณ์มันไม่เปลี่ยนไปจากตรงนี้สักทีนะคะ ให้คุณค่อยๆมองดูนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมคุณ รู้นะคะ อะไรที่มันมากขึ้นที่กระจ่างมากขึ้นนะคะ จะทำให้การตัดสินใจของคุณนั้นดีขึ้นเองนะคะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ